สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Xiaomi 11T Series นะครับ วันนี้รีวิวกับ Xiaomi 11T ไม่ Pro นะครับใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆได้แล้วนะครับ ก็คือได้มาก่อนที่จะปล่อยคลิปเจ้ารีวิวกล้องของ 11T Pro อีกนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ยังไม่ดูคลิปรีวิวเต็มของ 11T Pro ยังไม่ดูรีวิวกล้องของตัว Pro นะครับ ผมอยากให้กลับไปดู สอง คลิปนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เหมือนเป็นคลิปที่คุยกันแบบต่อเนื่องมานะครับ เป็นภาคหนึ่งภาคสอง แล้วก็อันนี้เป็นภาคสามนะครับ เพราะเวลาที่ผมพูดเปรียบเทียบในด้านนั้นด้านนี้จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันครับ ดังนั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าด้าน body นะครับวัสดุและงานดีไซน์แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนไปครับ ในส่วนของวัสดุและงานดีไซน์นะครับก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ ฝาหลังเป็นกระจกนะครับ ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ แตกต่างกันอย่างเดียวก็คือ 11T จะไม่มีการสกรีนคำว่า Sound by Harman Kardon นะครับ แปลว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงแบบปกติ ไม่ได้ถูกจูนมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วเสียงล่ะ drop ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้คุยกันแน่นอนครับ ทีนี้หลังจากที่ผมพูดไปในคลิปรีวิวเต็มของตัว 11T Pro นะครับว่าผมเริ่มที่จะเบื่อสมาร์ทโฟนสีดำแล้วนะครับ Xiaomi ก็น่ารักมากๆครับ ส่งสีขาวตามมาอย่างไวเลยครับ สีเทาดำจะเป็นผิวมันเงานะครับ สีขาวจะเป็นผิวด้านครับ ด้านทั้งกระจก ด้านทั้งเฟรมตัวเครื่องเลยนะครับ แข็งแรงพอกันครับ สรุป body ด้านนอกนะครับ เสมอกัน ไม่มีใครถูกลดเกรดอะไรแต่อย่างใดครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ performance กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคุยกันนะครับ ก็คือ เอส โอ ซี ที่ใส่มาครับ ปีนี้ไม่ได้ใส่ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับ จะเป็น แปดหกห้า เหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ตัว Pro มาพร้อมกับ Snap แปดแปดแปด นะครับ แต่ว่าตัวธรรมดานะครับ 11T จะมาพร้อมกับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Ultra ครับ เป็น ซี พี ยู แบบ แปด core ครับ Clock Speed สูงสุดจะอยู่ที่ สาม กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ ผลิตบนสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร จี พี ยู เป็น Mali แต่ไม่ระบุว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ บอกแค่ว่า Clock Speed สูงสุดจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหก เมกะเฮิรตซ์ ครับ แต่เมื่อใช้ซอฟต์แวร์เช็คจะระบุว่าเป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี ไนน์ นะครับ ตัวเดียวกับที่อยู่บน Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ บน Poco เอ็กซ์ สาม จี ที นะครับ อ้าว ในส่วนของ RAM นะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็น RAM แปด กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ Storage เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์สเปคกันก่อนครับ ก็จะเห็นว่า จี พี ยู ของตัว 11T นะครับ จะยังคงเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็คืออยู่บน Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ รวมถึงตัว เอส โอ ซี เองก็ยังไม่รองรับ RAM แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ ก็คือรองรับสูงสุดแค่ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าก็ยังดีที่ตัว Storage นะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง เหมือนกันครับ ดังนั้นในเรื่องของสเปคนะครับ ยังไงก็สู้ตัว Pro ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ยังไงตัว Pro ก็ต้องดีกว่าใช่ไหมครับ ทีนี้การใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการใช้งานปกติทั่วๆไป ผมบอกได้เลยว่าไม่ต่างนะครับ ความลื่น ความแรง การเปิดปิดแอป การสลับแอป ไม่ต่างกันเลยครับ เอาตรงๆเลยนะครับ มันตอบสนองได้ดีกว่า สิบ ที Pro ของผมที่เป็น แปดหกห้า อีกครับ ลื่นกว่าอีกครับ แต่ สิบ ที Pro มันก็ใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับ ข้อมูลข้อมูลอะไรก็เยอะครับ เพียงแต่ว่าผมจะบอกว่ามันลื่นจริงๆนะครับ สบายๆในเรื่องนี้ครับ ตอนที่ผมรีวิว 11T Pro เสร็จก็ย้ายมา 11T นะครับ แต่ถือ สอง เครื่องเลยนะ พก สอง เครื่องเลยครับ ผมหยิบผิดบ่อยมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ dimension ของตัวเครื่องที่มันเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ด้วยความที่ผมพก สอง เครื่องนะครับ แล้วแบบผมถ่ายรูปจากเครื่องนั้นบ้าง เครื่องนี้บ้างนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องส่งนะครับ มานั่งเลื่อนดู อ้าว หารูปไม่เจอนะครับ ปรากฏว่าหันกลับดู อ้าว ถือผิดเครื่องอยู่นะครับ คือเราไม่สามารถที่จะแยก สอง รุ่นนี้ด้วย performance ในการใช้งานทั่วๆไปได้เลยนะครับ คือมันลื่นไม่ต่างกันครับ คือถ้าเกิด Xiaomi ส่งเครื่องมาให้ สอง เครื่องแล้วเป็นสีเดียวกันนะ <laughs> ผมแยกไม่ได้นะครับ แยกไม่ได้จริงๆครับ คือต้องดูที่ Sound by Harman Kardon เอาครับ ความลื่นไหลต่างๆเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ อันนี้ confirm ใครที่คาดหวังว่าอยากได้มือถือที่แรงแบบเรือธงนะครับ 11T ให้คุณได้ในราคาที่ประหยัดมากกว่า อันนี้คือในด้านการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็คือพวกแอปโซเชียลต่างๆที่เราใช้กันทั่วไปครับ บอกได้เลยว่าไม่ต่างครับ ลื่นมากๆครับ ทีนี้ด้านกราฟิกล่ะ เป็นยังไงบ้าง ผม test โดยการใช้แอป Pirate Ship Benchmark นะครับ test ห้า รอบต่อเนื่องเลยนะครับ ผลที่ได้ตามนี้ครับ รอบที่หนึ่งนะครับ 11T ได้ frame rate สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ต่ำสุด ยี่สิบหก นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า ครับ ส่วน 11T Pro นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เลยนะครับ ต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ ครับ รอบที่สองครับ 11T สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ครับ 11T Pro จะได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ ต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ รอบที่สามนะครับ 11T จะได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ต่ำสุด สิบแปด เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ครับ 11T Pro จะได้สูงสุดที่ เก้าสิบเก้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม เฉลี่ย สี่สิบสี่ ครับ รอบที่สี่นะครับ 11T จะได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ต่ำสุด สิบเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ครับ 11T Pro จะได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้า ต่ำสุด ยี่สิบห้า เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ครับ รอบสุดท้ายครับ 11T จะได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ต่ำสุด สิบเจ็ด นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ ครับ 11T Pro จะได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้า ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ครับ โดยหลังจาก test นะครับ อุณหภูมิของ 11T จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา โดย 11T Pro จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาครับ ก็จะเห็นว่า Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับ จะยังสู้ Snapdragon แปดแปดแปด ไม่ได้ในด้านของหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ จี พี ยู Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี ไนน์ ตัวนี้นะครับ มันจะพอๆกับ จี พี ยู ที่อยู่บน Snapdragon แปดหกศูนย์ แปดหกห้า นะครับ ไล่ๆกับ แปดหกศูนย์ นะครับ ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบแบบนี้ให้ดูไปแล้วนะครับ ในรีวิวของตัว Poco เอ็กซ์ สาม จี ที นะครับ กลับไปเปิดดูกันได้ครับ ทีนี้ในการเล่นเกมจริงๆล่ะ ดีไหม บอกเลยว่าดี ดีครับ เล่นได้ลื่น เล่นได้สบายๆนะครับ ปรับสุดได้ ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ ไม่แย่ แต่แค่มันไม่ได้ดีเท่า แปดแปดแปด นะครับ นึกง่ายๆว่าทุกวันนี้นะครับ แปดหกศูนย์ แปดหกห้า เล่นเกมได้ยังไง ตัวนี้ก็ไล่ๆกันครับ Genshin จะมี frame rate ตกช่วงเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ หรือตอนที่ map ฝนตกครับ ดังนั้นสรุปก็คือถ้าเกิดคุณเป็นเกมเมอร์ตัวยงนะครับที่แบบซื้อมือถือมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไป 11T Pro ได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเล่นแบบเล่นบ้าง เล่นเป็นงานอดิเรก เล่นฆ่าเวลานะครับ ไม่เน้นอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับ 11T ก็ยังถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ ย้ำอีกครั้งว่ามันยังเป็นมือถือที่เล่นเกมได้ดีนะ ผมมั่นใจว่าเปิดเกมมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แค่มันแบบไม่ได้สุดเหมือน แปดแปดแปด นึกภาพออกไหมครับ ดังนั้นในด้านของ performance นะครับ ถ้าจะให้สรุปว่าใครชนะในยกนี้นะครับ ยังไงซะก็ต้องยอม 11T Pro นะครับ ต้องยอมให้ Snapdragon แปดแปดแปด ครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าแค่ซื้อมือถือมาแล้วต้องการแค่การตอบสนองที่แบบใกล้เคียงเรือธงนะครับ แบบว่าแรงๆลื่นๆนะครับ 11T ประหยัดเงินไปได้เยอะครับ มาต่อกันที่แบตเตอรี่ครับ เหมือนกันเลยนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แต่ตัวนี้จะได้ชาร์จไวแค่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ เป็น Mi Turbo Charge นะครับ ไม่ได้เป็น Hyper Charge รวมถึง 11T จะใช้การวางแบตแบบ Single Cell แบบปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ Dual Cell เหมือน 11T Pro นะครับ แต่ยังคงใช้ Dual Charge Pump เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณไม่เคยใช้ Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเร็วนะ หกสิบเจ็ด วัตต์ยังถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ชาร์จเร็วนะครับ ศูนย์ถึงร้อยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ลองจับเวลาดูนะครับ บวกลบแล้วแต่อุณหภูมิตอนที่ชาร์จด้วยนะครับ แต่ว่าต้องปิดหน้าจอนะนะครับ คือถ้าเล่นไปชาร์จไปหรือว่าหน้าจอติดเนี่ยมันจะค่อนข้างช้านะครับ รวมถึงเทคโนโลยีระบายความร้อนนะครับ ตัว 11T นะครับ จะเป็นแบบ Vapor Chamber ก็คือเป็นแผ่นทองแดงนำความร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 11T Pro นะครับ จะเป็น Liquid Cooling นะครับ ก็คือเป็นของเหลวเลยครับ ความร้อนในตอนชาร์จก็มีตามประสาชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ก็ถือว่ามีความร้อนในระดับหนึ่งนะครับ ชาร์จในห้องแอร์โอเคอยู่นะครับ อุ่นๆ แต่ว่าถ้าเกิดชาร์จที่อุณหภูมิห้องปกติก็ถือว่าร้อนเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องทิ้งไว้สัก ห้า นาทีก่อนที่จะหยิบมาใช้งานครับ เพราะว่าถ้าหากเราหยิบมาใช้งานหลังจากที่ชาร์จเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ มันอาจจะแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายมือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบแผดเผาแบบลวกมืออะไรแบบนั้นนะครับ ใช้งานได้สบายๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของความอึดนะครับ ถ้าไม่มานั่งแบบดูตัวเลขเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเนี่ย การใช้งานทั่วไปนะครับ ความรู้สึกนะ ใช้ความรู้สึกตัดสินอึดเท่ากันนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบเป๊ะๆนะครับ ไปดู Screen on Time นะครับ ตัว 11T จะอึดกว่านิดหน่อยครับ แต่ว่าก็แค่นิดเดียวจริงๆครับ Screen on Time นะครับ ใช้งานจนแบตเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะอยู่ที่ หก ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาทีนะครับ ถ้าเป็น 11T Pro นะครับ อาจจะได้สัก หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงนิดๆนะครับ ตัวนี้สามารถลากไปที่ หก ชั่วโมงครึ่งกว่าๆนะครับ อึดกว่านิดหน่อยครับ ดังนั้นในส่วนของการชาร์จไวนะครับ ยังไง 11T Pro ก็ยังชนะขาดนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องยกให้ 11T นะครับ ทีนี้คำถามคือยกนี้ใครชนะนะครับ จริงๆก็เลือกยากเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกนะ อืม <laughs> ผมขอเลือก Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แล้วกันครับ เพราะว่าวงการอาบน้ำและแบตเต็มนี่เข้าแล้วออกยากจริงๆครับ ต่อมาจะเป็นส่วนที่ไม่มีอะไรที่ต้องพูดมากครับ หน้าจอแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ จอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ค่า Touch Sampling จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ รองรับการแสดงผล หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ ค่า Contrast Ratio จะอยู่ที่ ห้า ล้านต่อหนึ่งนะครับ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพัน nits รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus เช่นกันครับ ทีนี้มีอะไรที่หายไป อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเทคโนโลยี เอ็ม อี เอ็ม ซี ที่ช่วยแทรกเฟรมภาพนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ รวมถึงไม่ส่งทดสอบหน้าจอกับสถาบัน DisplayMate แล้วนะครับ ที่เหลือเหมือนกันเป๊ะนะครับ ใช้งานได้ดีเท่ากันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นเนียนตาเหมือนกันครับ feeling การ touch สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ ยอดเยี่ยมมากๆครับ พูดง่ายๆก็คือประสบการณ์การใช้งานเหมือนกันเป๊ะนะครับ ที่แตกต่างจริงๆก็คือการแสดงผลค่าสีครับ 11T จะสดกว่าเล็กน้อยนะครับ อาจจะเพราะเขาไม่ได้ส่งทดสอบนะครับ เลยไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าความถูกต้องมากมายนะครับ เลยขออัดสดๆให้ผู้ใช้ได้ฟินๆกันไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มานั่งเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าแยกไม่ออกนะครับ คือน้อยแบบน้อยมากจริงๆครับ ยังคงเป็นหน้าจอที่ดีนะครับ เป็นหน้าจอที่ดู Netflix ดูหนังได้ดีมากๆครับ ดีไม่แพ้ 11T Pro เลย จอสวยจริงๆครับ ในส่วนของการดูภาพยนตร์นะนะครับ สรุปเรื่องหน้าจอเสมอกันครับ ใช้งานได้ดีเท่ากันเลยครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะคาดหวังเหมือนกันครับ ก็คือในส่วนกล้องถ่ายรูปใช่ไหมครับ เอาจริงครับ สเปคกล้องเหมือนกับ 11T Pro เป๊ะเลยนะครับ ใช้โมดูลเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ กลับไปเปิดดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ถ้าอยากจะรู้สเปคแบบละเอียดละเอียดนะครับ เอาเป็นว่ามี สาม กล้องนะครับ กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide แปด เมกะพิกเซล แล้วก็กล้อง Tele Macro ห้า เมกะพิกเซลครับ สรุปก็คือกล้องตัวเดียวกันเลยนะครับ ดังนั้น 11T ก็น่าจะถ่ายภาพได้ดีเท่า 11T Pro สิ กำลังคิดแบบนี้กันใช่ไหมครับ บอกได้เลยว่าไม่ครับ 11T Pro ทำได้ดีกว่านะครับ เติมคำว่า Pro เข้าไปปุ๊บ ภาพดูดีขึ้นมาเลย <laughs> นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวกับตัวหน่วยประมวลผลภาพที่อยู่ใน เอส โอ ซี นะครับ Snapdragon เขาจะค่อนข้างที่จะดูดีกว่า Dimensity นะครับ อันนี้ต้องยอมรับตรงๆนะครับ ภาพของ 11T นะครับ จะออกไปในโทน Contrast ที่เบาบางกว่านะครับ น้อยกว่านิดนึงนะครับ สีสันที่ไม่ฉูดฉาดเท่านะครับ ก็คือสีซีดกว่านะครับ รวมถึง detail รายละเอียดต่างๆนะครับ สู้ 11T Pro ไม่ได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ยังถือว่าไว้ใจได้ในหลายๆสภาพแสงนะครับ บางสถานการณ์ผมชอบมากกว่า 11T Pro ด้วยนะครับ เพราะว่า 11T Pro นะครับ บางครั้งมันดันสีจนสดเกินไปครับ สดเกินความเป็นจริงไปเยอะนะครับ อย่างที่เคยพูดไปแล้ว ขาดความเป็นธรรมชาตินะครับ พอตัวนี้สีมันจืดลงนะครับ ผมว่าบางครั้งนะ มันออกมาลงตัวครับ เดี๋ยวให้ดูภาพไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยังคงเป็นมือถือที่ถ่ายภาพใกล้ๆได้ดีนะครับ ถ่ายภาพอาหารออกมาดูดีครับ แต่ยังไงก็ยังสู้ 11T Pro ไม่ได้ในเรื่องนี้นะครับ เพราะพอสีมันจืดลงนะครับ มันเลยทำให้ความน่าทานของอาหารเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับ โดยจะออกอาการหนักเลยก็คือเมื่อเอาไปถ่ายภาพตอนกลางคืนครับ สีจะตุ่นๆนะครับ ไม่ค่อยไบรท์เท่าไหร่ละนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพระยะทั่วๆไปก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับ ยิ่งเปิด Night Mode ช่วยนี่ภาพจะเปล่งปลั่งขึ้นมาเยอะเลยครับ จะบอกว่าผมชอบ Night Mode ของ 11T มากกว่า 11T Pro นะครับ มันไม่ได้อัด Sharpness หรือว่า Clarity จนหนักเกินไปครับ ยังคงมีความเป็นธรรมชาติให้ได้เห็นอยู่บ้างครับ ต่อมาก็คือกล้อง Ultra Wide ครับ แปลกแต่จริงนะครับ กล้อง Ultra Wide ของ 11T นะครับ ดีกว่า 11T Pro ซะงั้นนะครับ Mind Imagine งงให้กับสิ่งนี้นะครับ งงอะไรวะเนี่ย <laughs> คือ ภาพมันไม่ฟุ้งนะครับ การประมวลผลซอฟต์แวร์มันไม่เอ๋อเหมือนกับ 11T Pro แล้วครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปรีวิวกล้องของ 11T Pro นะครับว่าหลายครั้งเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาแล้วมันจะฟุ้งนะครับ แต่กับ 11T ไม่เป็นนะครับ ถ่ายออกมาสวยเลยแหละนะครับ Dynamic Range โหดมากๆครับ ย้อนแสงแบบจะๆยังเอาอยู่นะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะดีได้แบบนี้ในทุกสถานการณ์นะครับ แต่ว่าก็เกินความคาดหวังไปเยอะนะครับ แต่อย่าไปถามหา detail ถามหารายละเอียด ซูมเข้าไปดูอะไรแบบนั้นครับ เอาแค่ภาพรวมของภาพว่าสวยไหมนะครับ ถือว่าถ่ายสวยเลยครับ ถูกใจมากๆครับ สุดท้ายครับ กล้อง telemacro นะครับ รออะไรนะครับ ปรบมือสิครับ Xiaomi ก็คือ Xiaomi แหละครับ เรื่องนี้เขายอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ เอาไปถ่ายอะไรก็สนุกครับ ได้ภาพสวยแปลกตาแน่นอน แต่ยังไงซะก็เน้นงานกลางวันเอาไว้นะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับมันจะสั่นง่ายมากๆ ถ้า speed shutter มันต่ำเมื่อไหร่คือจบเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะ สอง รุ่นนี้นะ Mi สิบเอ็ด ตัวพี่เขาก็เป็นนะครับ เพราะว่า depth มันตื้นมากๆนะครับ บวกกับทางยาวโฟกัสของเลนส์ครับ แต่ยังไงซะมันก็เป็นกล้องที่ยอดเยี่ยม เป็นกล้องที่ผมรักจริงๆครับ ต่อมาก็คืองานวิดีโอครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นจุดที่ถูกปรับลดลงอย่างชัดเจนครับ วิดีโอจะถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดได้แค่ สี่ เค สามสิบ frame rate เท่านั้นครับ ในขณะที่ 11T Pro จะไปได้ถึง สี่ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับ และใช้ เอ ไอ Upscale ไปได้ถึง แปด เค สามสิบ เฟรมเลยนะครับ รวมถึงถ่าย สี่ เค แบบ เอช ดี อาร์ เท็น ไม่ได้นะครับ ตัว 11T Pro จะทำได้ครับ ในส่วนของการสั่นในงานวิดีโอนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ อี ไอ เอส เท่านั้นนะครับ ไม่มี โอ ไอ เอส เช่นเดียวกับ 11T Pro ก็ไม่มี โอ ไอ เอส นะครับ ย้ำอีกครั้ง 11T Pro ถูกตัด โอ ไอ เอส ออกไปแล้วนะครับ อืม คุณภาพงานวิดีโอนะครับ ตัว 11T จะด้อยกว่า 11T Pro เล็กน้อยนะครับ ก็คือนอกเหนือจาก เอ่อ สีที่ซีดกว่านิดหน่อยนะครับ ตามที่บอกไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของคุณภาพไฟล์ที่ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ยจะมีความเป็นวุ้นๆอยู่นิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซูมแบบหนักๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นในเรื่องของงานวิดีโอนะครับ เอาเป็นว่าด้อยกว่าเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังถือว่าหวังผลได้ในระดับที่แบบใกล้ๆกับ 11T Pro ครับ ทีนี้ส่วนที่ผมไม่ชอบมากที่สุดของกล้องของ 11T นะครับ ก็คือกล้องหน้าครับ เปิดมาครั้งแรกนี่คือตกใจเลยนะครับ คือสีซีดมากครับ ไม่น่าเชื่อมันจะซีดอะไรได้ขนาดนั้นครับ เอาตรงๆเลยนะครับ ผมว่าถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมว่าไม่ไหวนะครับ skin tone นี่ตุ่นไปไกลเลยครับ หน้าเหมือนคนจะเป็นลมครับ โทนภาพโดยรวมก็ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ต้องแก้นะ Xiaomi อาการหนักนะครับ แต่ผมเชื่อว่าใช้ซอฟต์แวร์ช่วยแก้ได้นะครับ รวมถึงอาการ shutter lag นะครับ ที่จะค่อนข้างหน่วงเหมือนกันนะครับ กดแล้วถ่ายเนี่ยบางครั้ง delay เป็นวินาทีเลยนะครับ แล้วหนักที่สุดที่ผมเคยเจอเลยเนี่ย หกถึงเจ็ด วิเลยครับ คือบางครั้งกดถ่ายนะครับ กด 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 ไม่ยอมถ่ายสักทีนะครับ จนแบบ อ่ะ ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายละ เก็บใส่กระเป๋านะครับ แล้วได้ยินเสียงแชะ แชะ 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 มันเพิ่งไปถ่ายตอนอยู่ในกระเป๋ากางเกงครับ คือภาพออกมานี่คือมืดตึ๊บเลยนะครับ อันเนี้ย <laughs> Xiaomi ช่วยแก้ด้วยนะครับ คือมันไม่ได้เป็นบ่อยนะครับ คือนานๆจะเป็นทีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นครั้งหนึ่งก็แปลว่าเราพลาดโอกาสที่จะได้ภาพดีๆไปแล้วใช่ไหมครับ เนาะ ทีนี้จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็คือลำโพงคู่ของเขานะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่า 11T Pro เนี่ยจะถูกจูนโดย Harman Kardon นะครับส่วน 11T จะไม่มีก็คือเป็นลำโพงที่จูนมาโดย Xiaomi เองนะครับทีนี้คำถามคือแล้วเสียงมันต่างกันไหมนะครับเอาแบบสรุปแบบคร่าวๆเลยนะครับไม่ต่างเลยนะครับคือ 11T Pro เสียงดียังไงตัวน้องก็คือแบบนั้นเลยผมเคยชม 11T Pro ไปในคลิปรีวิวของมันเองนะครับว่ามันเป็นลำโพงมือถือที่แบบโหดมากบ้าพลังมากนะครับไม่คิดว่าแบบมือถือราคาแบบเท่านี้ จะทำได้ขนาดนี้ครับแล้ว 11T ก็คือแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับเป็นในเรื่องของความดังแค่นั้นเองนะครับก็คือ 11T จะเบากว่า 11T Pro แค่ step เดียวนะครับคือถ้าเราต้องการให้ 11T มันดังเท่า 11T Pro เนี่ย ก็เร่งเสียงขึ้นมาอีกแก๊กเดียวแค่นั้นจริงๆนะครับแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการใช้งานจริงไม่ต่างนะครับยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับเทียบแบบช็อตต่อช็อตเลยครับว่าทั้งสองตัวลำโพงดีมากจริงๆครับ
Rocks across the pavement, hoping it will cave in and swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me was so. Why am I like this? Something's always amiss. Can't put my finger on it, but it's there. Wait for it to subside, but my mind won't abide. Waiting for the clear.
สุดท้ายแล้วครับ สเปคปลีกย่อยอื่นๆครับ ทั้งสองตัวนะครับเป็น ห้าจี Dual SIM ทั้งคู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ในส่วนของ Mi ยู ไอ นะครับ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ข้างในก็คล้ายๆกันนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ มีแอปโคลนนะครับ มีพื้นที่ทับซ้อนครับ แต่จุดที่ 11T ไม่มีนะครับ อย่างที่บอกไปครับ ก็คือ เอ็ม อี เอ็ม ซี นะครับ ซึ่งมันจะพ่วงมาด้วยการ upscale งานวิดีโอนะครับ จาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เป็น สอง เค อะไรแบบนี้นะครับ การเปิด เอช ดี อาร์ เมื่อเรารับชมภาพยนตร์ผ่านทางแอป Gallery นะครับ การปรับปรุงความคมชัดเมื่อดูภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับ พวกนี้คือตัดออกไปหมดทั้งยวงเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นผลมาจาก เอส โอ ซี ที่ไม่รองรับฟีเจอร์พวกนี้นะครับ รวมถึงการแตะหรือว่าการเคาะที่ฝาหลังเพื่อเรียกคำสั่งต่างๆนะครับ เช่นเรียก Google Assistant นะครับ หรือเปิดไฟฉายอะไรแบบนี้ก็ถูกตัดออกไปด้วยเช่นกันครับ แต่จริงๆผมว่ามันก็เป็นฟีเจอร์ที่มีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างน้อยมากนะครับ คือส่วนตัวผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้จริงๆก็ต้องไปตัว 11T Pro เท่านั้นนะครับ ทีนี้บั๊กที่เจอนะครับ บั๊กแบบที่ผมว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือมันไม่ยอมให้เซฟรูปนะครับ ทั้งๆที่หน่วยความจำยังไม่เต็ม มันบอกว่าพื้นที่เต็มแล้วนะครับ เหลือเกือบร้อยกิกนะครับ ซึ่งปิดเปิดเครื่องก็หายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็เป็นอีกครับ อีก สองสาม วันเดี๋ยวก็เวียนมาใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าต้องรออัปเดตแก้ไขครับ สรุปว่า Xiaomi 11T น่าซื้อไหม ผมมองว่า Xiaomi ทำมือถือรุ่นนี้ออกมานะครับ เพื่อเจาะกลุ่มคนที่แบบยังมีงบจำกัดนะครับ แล้วแบบยังอยากได้มือถือดีไซน์เนี้ย เกรดแบบเนี้ย วัสดุแบบเนี้ยนะครับ ไม่ได้อยากแบบถือมือถือที่แบบอุ้ยโดนลด cost อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือมัน เท่ากันเลยนะครับ ในเรื่องของ body นะครับ รวมถึง หน้าจอดีเหมือนกันครับ ลำโพงดีเหมือนกันนะครับ การตอบสนองต่างๆ การเล่นโซเชียลลื่นแรงเท่ากันครับ จะแพ้อย่างเดียวก็แค่ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ในด้านของ performance นะ ในส่วนกล้องนะครับ ลดลงมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ต่างมากมายนักนะครับ ลำโพง อ่ะ พูดไปแล้วนะครับ ลำโพงดีเท่ากันครับ แล้วก็หลักๆจะเป็นในเรื่องของชาร์จไวนะครับ แต่ว่าถ้าตัดในเรื่องของชาร์จไวออกนะครับ ผมมองว่า มันใช้งานทดแทนกันได้เลยนะนะครับ คือผมใช้ 11T Pro เสร็จใช่ไหมครับ ก็ย้ายมาเครื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นการย้ายมือถือที่ไม่รู้สึกว่าย้าย ไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองเปลี่ยนมือถือนึกภาพออกไหมครับ คือมันสามารถใช้งานทดแทนกันได้ มัน มันแค่แบบนิดเดียวนะครับ แบบไม่ได้สุดเหมือน 11T Pro เท่านั้นเองนะครับ อืม ก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์นะครับ จะตอบปัญหาคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้นะครับ ก็หวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งคลิป ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัว ถ้าเกิดดูคลิปจบแล้วสนใจ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย